ครับผมสวัสดีครับพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็ มาจอดอยู่ ที่ลานนะครับผมมาหากินข้าวกับเพื่อนๆนะครับผมหลัง จากที่เราจอดรอคิวรับตู้นะเพื่อนๆก็บรรยากาศที่ฝั่งลาวก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ก็แต่ละซุ้มแต่ละครอบครัวก็ทำกับข้าวกินกันนะเพื่อนๆนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศอยู่ฝั่งลาวนะครับผม คือช่วงนี้งานมันทิ้งช่วงเนาะเพื่อนๆกว่า เราจะได้ตู้กลับนี่ก็น่าจะนานนะครับผม เพราะว่ามันมี ติดวันหยุดนะครับ <coughs> ติดวันหยุดด้วย วันมาฆะนะครับผม แล้วทางจีนก็หยุด ชิปปิ้งลาวเขาแจ้งมาว่าจีนหยุด 3 วันนะครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้คิว ที่รอตู้กันเนี่ยครับผมก็เยอะนะครับที่จอดอยู่นี่คือเป็นตู้หนักหมดนะเพื่อนๆเขาไม่สั่งให้ตีเปล่ากลับเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานทุเรียนมีดแรกมันหมดแล้วไงครับผม ก็ รถก็จะแน่นลานประมาณนี้แหละครับ ก็เช้ามานี่ผมก็มา มีที่ซุ้มเขาทำกับข้าวกินกันนะครับ ก็ เราก็มากินข้าวกับเขานะปกติผมจะสั่งที่ร้านนี่ครับ สั่งกินที่ร้านนี่นะแต่พอดีวันนี้เพื่อนๆเขา เนี่ยครับกำลังทำกันอยู่ที่ซุ้ม ทำหล่นปลาร้านึ่งปลานะครับผม พอดีผมก็ไม่ได้กินหล่นปลาร้านานแล้วก็เลย มาขอแจมกับเขาด้วยนะครับวันนี้ก็เลยว่า <coughs> ไม่ได้ซื้อกินนะครับปกติมันจะซื้อกินนะ ก็ถ้าซื้อกินนี่ก็ มันจะตก ถ้าเป็นกับข้าวถ้วยมันจะตกวันละ140 บาทนะครับ ถ้าเป็นอาหารตามสั่งก็จานละ60 บาทนะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่แพงนะครับผมถ้าเป็นตามสั่ง พอผมมาอยู่ฝั่งนี้ <coughs> ผมก็เปิดโรงแรมนอนตลอดนะครับ เปิดโรงแรมนอนแล้วก็เช้ามาก็ จะมากินข้าวอยู่ร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เป็นแม่ครัวคนไทยเนาะ คนลาวเขาจ้างแม่ครัวคนไทยทำกับข้าวให้รสชาติมันก็เลยพอกินได้นะเพื่อนๆก็เลยได้ฝากท้องอยู่ที่นี่เรื่อยๆอยู่นะครับผม นี่ก็ <coughs> เป็นบรรยากาศยามเช้าๆครับผมที่ฝั่งลาวเนาะ ช่วงนี้ก็ ถ้าใครได้ตู้เปล่าแล้วลงไปก็ยังพอไปรับงานได้เนาะเพื่อนๆผมนี่มาคาอยู่อย่างนี้นี่คือเดือนนี้น่าจะจบแค่2เที่ยวแล้วครับผมน่าจะ ไม่ได้เที่ยว3นะแต่ก็ต้องดูก่อนครับผม ว่าทุเรียนมันเปิดมีด2ประมาณ25ครับหลัง25ไปแล้วนะครับมีด2เริ่มออกนะครับ แต่ว่าคิวรถเยอะอย่างนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเดือนนี้ผมน่าจะจบแค่2เที่ยวนี่แหละครับผมน่าจะได้แค่2เที่ยว ตีเปล่าเที่ยวนึงแล้วก็หนักกลับเที่ยวนึงนะครับผมก็ มันจะ พอดี กับค่าใช้จ่ายผมพอดีเลยนะก็ไม่มีกำไรนะครับผมคันนี้ ตัว345เราเพราะว่า มันต้องได้3เที่ยวขึ้นนะเพื่อนๆมันถึงจะพอมีกำไรนะถ้าวิ่ง2เที่ยวเนี่ยคือ มันจะเสมอตัวนะครับผมก็ แต่คันของพี่นกกูลเราก็ มีสิทธิ์ลุ้นแกจะได้4เที่ยวอยู่นะพี่นกกูล ก็ต้องรอดูนะเพื่อนว่ามันจะเป็นกันยังไงก็ เช้านี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆที่ร้านมาฝากเพื่อนๆนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้รถทีมงาน Profia สายบันเทิง Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก กดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ